ผลของทานศีลภาวนา หรือชื่อพระสูตรเดิมว่า เวลามพราหมณ์หรือเวลามสูตร ก็เรื่องมีอยู่ว่า สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นอนาถบิณฑิกะข้าบดีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เสร็จแล้วก็ถวายอภิวาทแล้วนั่งในที่สมควร พระศาสดาจึงตรัสถามว่า คหบดีในตระกูลของเธอยังให้ทานอยู่บ้างหรือไม่ อนาถบิณฑิกะ คหบดีจึงตอบว่า ภันเต ในตระกูลของข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่ แต่ทานนั้นเป็นของเศร้าหมองคือ เป็นปลายข้าว และมีน้ำผักดองเป็นที่สอง และอาหารประณีตสุดก็คือแค่ ปลายข้าวและน้ำผักดองรวมกันแค่สอง เราก็คงจำได้ว่าอนาถบิณฑิกะ คหบดีเนี่ยเดิมก็เป็นเศรษฐีที่ มีเรื่องเล่าว่าซื้อเชตวัน สวนเชตวันจากเจ้าเชษโดยการเอาเงินมาปูเท่าไหร่ก็คือ พื้นที่เท่านั้น คิดดูว่าก็มีจังหวะที่ชีวิตตกต่ำขนาดที่ว่า ใช้ปลายข้าวเป็นอาหารใช้น้ำผักดองเป็นอาหาร นี่ขนาดบุคคลที่ ได้มีโอกาสทำทานกับพระผู้มีพระภาค ได้ทำทานกับหมู่ ภิกษุสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค กรรมเก่าที่มัน ตามมา หรือกรรมในอดีตที่เราเคยสร้างมันก็ยังมาโผล่ให้ผล แต่เราก็ต้องมั่นใจว่ามันก็จะมาทำความลำบากให้กับเราแค่ ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะกรรมดีที่เราสร้างมันมีเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไป ก็เหมือนอนาถบิณฑิกะคหบดีสุดท้ายก็ผ่านมรสุมชีวิตไป นะก็กลับมามั่งคั่งเหมือนเดิม ก็เลยบอกให้พวกเราได้ทราบว่า เวลาเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม เราอย่ามองว่าชีวิตเราจะราบรื่นสะดวกสบายเจริญก้าวหน้าไปตลอดก็อาจจะไม่ใช่ ผลแห่งกรรม เป็นสิ่งที่ตอบลำบาก และพระศาสดาก็ตรัสว่ามันเป็นอจินไตยเป็นสิ่งที่บุคคลไม่ควรคิด นั่นแหละ คิดดูอนาถบิณฑิกะคหบดีก็ยังร่วง ก็เหมือนที่พระองค์ตรัสถึงเรื่อง โลกธรรม8ประการก็ถูกต้องทั้งปุถุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟัง ก็ถูกต้องทั้งอริยสาวกผู้ได้ยินได้ฟัง เห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องเจอโลกธรรมทั้ง8ได้ลาภมาก็ต้องเสื่อม มียศมาก็ต้องเสื่อม มีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญมีสุขก็ต้องมีทุกข์8อย่างนี้ก็วนอยู่ หนีไม่พ้นนะพวกเราเองที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็หนีไม่พ้น มันต้องมีจังหวะของชีวิตบางช่วงที่จะต้องเจอมรสุม สำหรับบางคนที่เคยสร้างเหตุที่ไม่ดีมากๆเอาไว้ แต่ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติสักอย่าง ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เราสามารถหลุดพ้นจาก ทุกข์เหล่านั้นไปได้แต่ก็ต้องอาศัยเวลาและก็อาศัยความตั้งใจของเราที่ จะไม่ย่นย่อไม่ท้อถอยที่จะปรารภความเพียร สู้ต่อไป นะเพื่อผ่านพ้นเหตุการณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นไปให้ได้ ก็ให้เหมือนอนาถบิณฑิกะคหบดีถึงแม้ชีวิตจะตกต่ำแต่ก็ยังให้ทาน สังเกตว่าการให้ทานของคหบดีนั้น ก็เอาตามกำลังนี่แหละให้พวกเราทราบว่าคือทำทานต้องทำตามกำลัง ตอนนี้ก็คือมีแค่ปลายคาบกับน้ำผักดองเขาก็ทำแค่นี้ ทีนี้พระศาสดาจึงตอบคหบดีว่า คหบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม แต่ให้ทานนั้นโดยไม่เคารพ ไม่ให้ด้วยความนอบน้อมไม่ให้ด้วยมือของตน ให้ของที่เป็นเดน ให้โดยไม่คำนึงผลที่จะมาถึง ผลของทานนั้นบังเกิดในที่ใดๆจิตของผู้ให้ทานย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารชั้นดี ย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคเครื่องนุ่งห่มชั้นดี ย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคยานพาหนะชั้นดี ย่อมไม่น้อมไป เพื่อบริโภคกามคุณห้าชั้นดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทาน คือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงานก็ไม่เชื่อฟัง ไม่เงี่ยหูฟังส่งจิตไปที่อื่นเสีย เพราะนั้นเพราะเหตุอะไร เป็นเพราะผลของกรรมที่ตนกระทำโดยไม่เคารพ การให้ทานโดยไม่เคารพ บริวารทั้งหลายก็ไม่เชื่อฟัง จิตของตัวเองก็ไม่น้อมไปเพื่อจะใช้สอยสิ่งที่ดีๆผ้าเก่าก็ยังเอามาใช้นะทั้งๆที่ผ้าใหม่มีเยอะแยะไม่พยายามใช้ เราก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะดังนั้นเวลาให้ของใคร ก็ให้ด้วยความนอบน้อม เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งนะจะได้เปรียบเทียบกัน พระองค์ก็อธิบายเพิ่มเติมว่า คหบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม แต่ให้ทานนั้นโดยเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตน ให้ของที่ไม่เป็นเดนให้โดยคำนึงผลที่จะมาถึง ผลของทานนั้นบังเกิดในที่ใดๆจิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารชั้นดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคเครื่องนุ่งห่มชั้นดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคยานพาหนะชั้นดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าชั้นดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือ บุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงาน ก็เชื่อฟัง ด้วยดี เงี่ยหูฟังไม่ส่งจิตไปที่อื่น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรมที่ตนกระทำโดยเคารพ เห็นไหมว่าวัตถุที่เราเอามาให้ทาน ก็ส่วนหนึ่ง จะเศร้าหมองหรือประณีตตรงนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวแล้ว อยู่ที่ใจของเรา ว่าเราให้แล้วแบบไหน ของเศร้าหมองแต่เป็นของที่ไม่เป็นเดช คำว่าเศร้าหมองก็คงหมายถึงอย่างของคหบดีนั่นแหละว่า ก็คือมุมมองคนอื่นก็รู้สึกว่ามันเป็นของที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันดีที่สุดที่เขาหาได้แล้วนะเราต้องมองอย่างนี้ก็เหมือนเรา เวลาไปให้ทานเราก็มองว่า อันนี้คือดีที่สุดที่เรามีแล้ว ให้ทานไม่ต้องไปแข่งกับใคร เรามีแค่ไหนก็คือแค่นั้นเราให้ได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วมันก็จะดีต่อเราเอง คราวที่แล้วก็เคยคุยกันถึงเรื่องของไม่เป็นเดน ของเป็นเดนก็คือของแบบว่า จะคนละแบบกับที่เราเข้าใจ ของเป็นเดนก็คือของแบบว่าเหลือทิ้ง แต่ไม่ใช่ของเหลือใช้นะ อย่างพวกเสื้อผ้ามือสองเฟอร์นิเจอร์มือสอง รอบนั้นเราคุยกันแล้วก็คืออย่างนี้ไม่ใช่ของที่เป็นเดน ของที่เป็นเดนอย่างเช่น ผลไม้รากไม้ที่จะทิ้งอยู่แล้วเราก็ยังไปแบ่งให้คนอื่นอย่างนี้นี่คือของที่เป็นเดน พอไปดูความหมายของคำว่าของที่เป็นเดนก็คือเหมือนแบบว่าของที่จะทิ้งแล้วเหมือนเขาหมักเบียร์ มันก็จะมีกากที่เหลือนั่นนะอันนั้นคือของที่เป็นเดน ซึ่งมันไม่สมประโยชน์ที่เราจะเอามากินแต่มันเอาไปใช้อย่างอื่นได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ให้มองอย่างนี้ ไม่งั้นกลายเป็นว่า เพราะในครั้งพุทธกาลพระศาสดาก็อนุญาตให้ภิกษุฉันอาหารที่เป็นเดนได้ แต่คำว่าเป็นเดนนั้นเนี่ย บาลีจะคนละคำกับคำว่านี้นะแต่ไทยแปลเหมือนกัน อาหารที่เป็นเดนนั้นก็คือ ตัวเองฉันเสร็จแล้วอาหารเหลือ จากนั้นก็ทำให้เป็นกัปปิยะก็คือทำให้มันดูเหมาะสม เสร็จแล้วก็ยื่นส่งให้อีกกับภิกษุอีกรูปหนึ่ง อันนั้นคือลักษณะอาหารที่เป็นเดน อย่างเนี้ยพระศาสดาก็บอกว่า ภิกษุผู้ที่รับอาหารที่เป็นเดนก็ฉันต่อได้อีก สังเกตไหมว่าก็ทำให้มันดูเหมาะสม แล้วก็ค่อยให้ไป ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบเละๆเทะๆแล้วก็ส่งให้กันคงไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คืออาหารที่ของที่เป็นเดนนะ เก้าอี้พังแล้วก็ค่อยไปบริจาค ของชำรุดแล้วก็ค่อยเอาไปบริจาคอย่างนี้คือของที่เป็นเดน แต่เสื้อผ้าเรามันยังใหม่ยังดูดี เราก็แบ่งปันได้ไม่มีปัญหา แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ใช้แล้วเพราะเรามีเยอะ ใส่ไม่ทันบางคนชอบซื้อเสื้อผ้าถึงเวลาก็ซื้อก็เต็มตู้แล้วใช้ไม่ทัน เราก็ต้องรีบระบายออกเพราะไม่งั้น ทิ้งไว้มันจะกลายเป็นของเก่า ทีนี้เวลาเราไปให้ใครก็จะกลายอันนี้คือของเดนจริงๆเพราะมันเก่าแล้ว นี่เราเห็นเลยว่า จะเศร้าหมองหรือประณีตไม่เกี่ยวเกี่ยวที่เวลาเราให้อย่างไร จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสถึงเรื่องของ พราหมณ์เวลามะอย่างนี้ว่า คหบดีเรื่องเคยมีมาแล้วมีพราหมณ์ชื่อเวลามะ พราหมณ์ผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือ ได้ให้ถาดทองเต็มไปด้วยรูปิยะ 84,000 ถาด ให้ถาดรูปิยะเต็มไปด้วยทอง 84,000 ถาด ให้ถาดสำริดเต็มด้วยเงิน 84,000 ถาด ให้ช้าง 84,000 เชือก มีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยตาข่ายทอง ให้รถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์หนังเสือโคร่งหนังเสือเหลืองผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยตาข่ายทอง ให้แม่โคนม 84,000 ตัว มีน้ำนมไหลสะดวกใช้ภาชนะเงินรองรับน้ำนม ให้หญิงสาว 84,000 คน ประดับด้วยแก้วมณีและแก้วกุณฑล ให้บัลลังก์ 84,000 ที่ ปูลาดด้วยผ้าโกเชาปูลาดด้วยขนแกะสีขาว เครื่องปูลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ มีเครื่องปูลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด มีเครื่องปูลาดเพดาน มีหมอนสีแดงวางไว้ทั้งสองข้าง ให้ผ้า 84,000 โกฏเป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพรผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด จะป่วยกล่าวไปใย ถึงข้าวน้ำของเคี้ยวของบริโภค เครื่องลูบไล้ที่นอน ที่ให้ ดุดไหลไปเหมือนแม่น้ำเวลามะพร้าวให้เยอะขนาดนี้ ทีนี้ตัวเลข 84,000 ก็มีคนเคยถามอาตมาว่าเอ๊ะเป็นตัวเลขสมมุติหรือไม่ หรือเป็นตัวเลขแบบประมาณการ เหมือนบ้านเราใช้คำว่า 1,800 อย่างเงี้ย ถ้าบอกว่า 1,800 ก็คือมากระดับหนึ่ง แต่มันก็มีในพระสูตร ที่พระองค์ตรัสถึงเรื่องพระเจ้ามหาสุทัศนะ ที่มีช้างมาเฝ้าทุกวันเช้าเย็น มาเฝ้าคราวละ 84,000 เชือก จากนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะจึงบอกว่ามาบ่อยเกินไป ต่อไปให้มาคราวละ 42,000 เชือกและมาทุกๆ100 ปี ดังนั้นก็เลยมองว่าตัวเลข 84,000 ไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่สมมุติขึ้นน่าจะเป็นตัวเลขจริง คนสมัยนั้นหรือคนยุคนั้นคงมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลข 84,000 เหมือนบ้านเราก็มีความเชื่อเรื่องเลข9นะก็คงเป็นอย่างนั้น เรื่องพระเจ้ามหาสุทัศนะพวกเราก็ลองไปอ่านดูได้นะในเว็บไซต์ ชื่อเรื่องน่าจะเป็น แม้พระเจ้าจักรพรรดิ ก็ยัง ทำการละนะชื่อประมาณนี้ หรือค้นคำว่ามหาสุทัศนะก็ได้ หรือใช้คำว่าพระเจ้าจักรพรรดิก็ได้ก็น่าจะเจอ คิดดูว่าให้เยอะขนาดนี้ พระศาสดาก็ตรัสอีกว่า คหบดีเธออาจจะมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นเป็นเวลามะพราหมณ์ ผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้น แต่เธอไม่ควรเห็นอย่างนี้ สมัยนั้นเราเป็นเวลามะพราหมณ์เราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทาน สุดท้ายแล้วพราหมณ์ที่ชื่อเวลามะหรือเรียกย่อๆว่าเวลามะพราหมณ์ เป็นอดีตชาติของพระศาสดาของเรา แต่คิดดูว่าพระองค์เคยให้ทานมากมายขนาด เพราะหวังจะทำมหาทาน เรา พอคุ้นกันไหมว่า มหาทานโดยความหมายหนึ่งของพระศาสดาก็คือ การประพฤติรักษาศีลห้าได้ นั่นน่ะคือเราทำมหาทานแล้ว ซึ่งเวลามะพราหมณ์ให้ทานเยอะอย่างนี้ หวังจะทำมหาทาน พระศาสดาก็อธิบายเพิ่มเติมว่า คหบดีก็ในทานนั้น ไม่มีใครเป็นทักขิเนยบุคคล ไม่มีใครชำระทักษิณานั้น ให้หมดจด ทานที่ถวายให้บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่เวลามะพราหมณ์ให้เป็นมหาทาน พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือใครคือพระโสดา ทานที่เวลามะพราหมณ์ให้เยอะขนาดนั้น ถาดทองเต็มไปด้วยรูปิยะ ถาดรูปิยะเต็มไปด้วยทอง ถาดสำริดเต็มไปด้วยเงิน และก็ทั้งช้างทั้งม้าทั้งเครื่องประดับ ทั้งผู้หญิง ที่พร้อมด้วยเครื่องประดับ ให้ไปเยอะขนาดนั้น ยังสู้ให้กับพระโสดาบันผู้เดียวไม่ได้ คิดดูสิ แล้วเราลองนึกสภาพที่เราถวายทานมาทั้งหมดนะ แล้วเราค่อยๆพิจารณาถึงอานิสงส์กันไป แล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรทำอะไรมาก นะแล้วเราก็ ทำอะไรให้น้อยลง เวลาส่วนใหญ่เราควรหมดไปกับอะไร พระองค์ก็อธิบายอีกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100ท่านบริโภค ให้กับพระสกทาคามีผู้เดียว มากกว่าให้กับพระโสดาบัน100ทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามี100ท่านบริโภค ให้พระอนาคามีผู้เดียวมากกว่าให้กับพระสกทาคามี100ทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามี100ท่านบริโภค ตัวเลขก็ยังเป็นร้อยไปเรื่อยๆนะ ทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธะ ทานที่บุคคลถวายให้กับพระปัจเจกสัมพุทธะ รูปเดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์100ท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจก สัมพุทธะ100ท่านบริโภค สังเกตไหมว่าไล่มาตั้งแต่ ให้กับพระโสดาบัน100ยังสู้ให้กับพระสกทาคามีผู้เดียวไม่ได้ ให้กับพระสกทาคามี100ยังสู้ให้กับพระอนาคามีผู้เดียวไม่ได้ ให้กับพระอนาคามี100ยังสู้ให้กับพระอรหันต์ผู้เดียวไม่ได้ ให้กับพระอรหันต์100ยังสู้ให้กับพระ ปัจเจกสัมพุทธะผู้เดียวไม่ได้ ให้กับพระปัจเจกสัมพุทธะ100ยังสู้ให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะไม่ได้ สังเกตว่าพอถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระศาสดาไม่มีคำว่าผู้เดียวเพราะอะไร เพราะแต่ละครั้งพระเจ้าจะเกิดได้แค่รูปเดียวไม่มีซ้ำสองดังนั้นก็จึงไม่มีว่าให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้เดียว ก็พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะมีอยู่องค์เดียวอยู่แล้วในแต่ละยุค แต่พระปัจเจกสัมพุทธะเนี่ยในยุคหนึ่งมีได้มากกว่าหนึ่ง บางยุคมีถึง500ก็เหมือนเศรษฐีขี้เหนียวถวายทานแก่พระปัจเจกสัมพุทธะครั้งเดียว ได้เกิดเป็นเทวดา7 ครั้ง เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเศรษฐีอีก7 ครั้งคิดดูสิถวายแค่ครั้งเดียวอานิสงส์มากมาย แต่ขนาดนั้นก็ยังสู้ให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะไม่ได้ ทีนี้หลังจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะแล้วไม่มีตัวเลขร้อยแล้วนะ ก็คือ ทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะบริโภค ถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานหรือเป็นประมุข มีผลให้มากกว่าให้กับพระพุทธเจ้าผู้เดียว ก็เหมือนพระนางประชาบดีเอาผ้าห่มคู่หนึ่งจะมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่รับ และท่านบอกให้ถวายแก่สงฆ์ ก็เพื่อมุ่งหวัง ให้พระนางมหาประชาบดี ได้อานิสงส์ของการถวายทานแบบเต็มที่ พระนางก็ขอเป็นครั้งที่สองว่าอันเนี้ยตั้งใจทำเอง ด้ายก็กลอยเอง ผ้าก็ทอเองตั้งใจจะมาถวายพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าให้ถวายในสงฆ์ ก็เป็นอันว่าได้บูชาทั้งสงฆ์และได้บูชาทั้งพระองค์ พระนางก็ขอ ครั้งที่สามพระศาสดาก็ปฏิเสธ3 ครั้ง ท่านพระอานนท์ก็ทูลขออีกและก็กล่าวถึงเรื่อง ว่าพระนางประชาบดีมีอุปการะมากสมัยที่พระมารดาของพระผู้มีพระภาคสวรรคตตอนนั้นยังเป็นเจ้าชายอยู่ ก็พระนางมหาประชาบดีนี่ก็คือเป็นผู้เลี้ยงดูต่อ แล้วก็ให้ดื่มนมเอง ก็อยากให้พระพุทธเจ้าทรงเคราะห์รับผ้า พระศาสดาก็จึงอธิบายเรื่อง ผลของทักษิณาว่ามีผลอย่างไรบ้าง ชื่อพระสูตรว่าทักขิณาวิภังคสูตรก็ลองไปอ่านดู เคยเอามาอ่านให้พวกเราฟังแล้วล่ะ เห็นถึงความตั้งใจของพระนางประชาบดี แต่ก็เห็นถึงความ เมตตาของพระศาสดาที่อยากให้พระนางได้อานิสงส์เยอะก็คือให้ถวายทานในสงฆ์ เราก็จะเห็นว่าถวายทานในสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประธาน มีผลมากกว่าถวายทานกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้เดียว ทีนี้ในทักษิณาวิภังคสูตรพระศาสดาก็อธิบายถึงการถวายทานในสงฆ์มีสองแบบ คือถวายทานในสงฆ์ ในขณะที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ และถวายทานในสงฆ์ ในสมัยที่พระองค์ปรินิพพานแล้ว พวกเราก็เป็นได้เพียงแค่ ถวายทานในสงฆ์หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตาม จะเป็นถวายทานในสงฆ์ ในขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่หรือถวายทานในสงฆ์ในขณะที่ พระผู้มีพระภาคปรินิพพานไปแล้ว ผลของทักษิณาที่เกิดขึ้นพระศาสดาก็ตรัสว่ามากไม่มีประมาณ ก็คือไม่มีประมาณนั่นเอง ก็หมายความว่าคือเราก็ได้รับผลแบบว่าไม่จบไม่สิ้น จนกระทั่งเราได้นิพพานนั่นเอง จากนั้นพระศาสดาก็อธิบายต่อไปอีกว่าการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวาย ให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค สร้างวิหารถวายสงฆ์และตั้งใจให้สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่เนี่ย มีผลมากกว่าถวายทานในสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประธาน ก็ยังไม่จบพระองค์อธิบายอีกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ มีผลมากกว่าการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท ก็คือ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เราเห็นหรือยังว่าศีลห้าถ้าเรารักษาได้ อานิสงส์มากมายขนาดไหนผลมากมายขนาด การที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท เราทำจิตให้ประกอบด้วยเมตตาหรือทำจิตให้ประกอบด้วยความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข แค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆแค่สูดดมของหอม มีผลมากกว่าสมาทานรักษา ศีลห้า และสุดท้ายก็จบที่ว่าการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือ มีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม อนิจจสัญญาคือการเห็นความไม่เที่ยง เห็นเยอะแค่ไหนเห็นนานแค่ไหน ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ ในพจนานุกรมคำว่าลัดนิ้วมือก็คือ การดีดนิ้ว หรือการที่บอกว่างอแล้วก็เหยียดออกโดยเร็วนั่นคือการ ลัดนิ้วมือ ไม่ใช่ลักษณะเหมือน คนจีนที่จะทำนายแล้วเขาก็จะมานับนิ้วไม่ใช่การนับนิ้ว แต่เป็นการงอนิ้วเข้าแล้วก็เหยียดออกโดยเร็ว เหมือนการดีดมะเงกนั่นเองนะเป็นการดีดลูกแก้วคิดง่ายๆนั่นนะ คิดดูว่าระยะเวลาในการดีดลูกแก้วของเรา ใช้เวลาเร็วขนาดไหน เนี่ยเราเห็นความไม่เที่ยงแค่ระยะสั้นๆเท่านี้ก็มีผลมากแล้ว คิดดูว่ามีผล มากกว่าเจริญเมตตา ชั่วระยะเวลาสูดดมของหอม เจริญเมตตาชั่วระยะเวลาสูดดมของหอมก็มีผลมากกว่า การรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้ามีผลมากกว่ามีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ มากกว่าถวาย สร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มากกว่าถวายทานในสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประมุข มากกว่าถวายทานใน พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะในพระปัจเจกสัมพุทธะ มากกว่าถวายทานกับพระอรหันต์ เราก็จะได้เห็นว่า หลายคนก็ เป็นกังวลแก่เรื่องทานนะอยากทำทานและได้อานิสงส์เยอะก็ มีการพิจารณาหลากหลายรูปแบบ แต่เอามาย้ำพวกเราว่า เหนือกว่าทานมันมีนะก็คือศีล เหนือกว่าศีลก็คือเมตตาเหนือกว่าเมตตาก็คือภาวนา นี่เราก็จะได้ ปฏิบัติอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วย ก็เหมือนการวางจิตเวลาให้ทาน ถ้าเป็นพระสูตรที่พระศาสดาตรัสกับท่านพระสารีบุตร ถ้าเราเอาแค่เรื่องการให้ทานอย่างเดียว การตั้งจิตในการให้ทานมันก็มีผลที่ต่างกัน แต่ถ้าไปดูพระสูตรเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการก็จะพบว่า เราให้ทาน แต่เราตั้งจิตเดิมก็คือหวังผลของทาน แล้วเราเพิ่มการรักษาศีลการภาวนา มันก็เป็นเหตุให้เราสมปรารถนาในหลายๆเรื่องนั่นเอง ดังนั้นก็เลยสรุปว่า ถ้าเรายังให้ทานแล้วยังหวังผลของทานอยู่ เราก็เพิ่มรักษาศีลเริ่มเพิ่มภาวนาเข้าไปก็พอแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะ เรายังหวังผลให้ทานอยู่ มันจะดีไหมเรายังให้ทานตามคนนั้นคนนี้อยู่จะดีไหมก็ไม่เป็นไร ขอแค่ศีลให้ดี เจริญภาวนาด้วยเดี๋ยวมันก็สำเร็จเหมือนกัน ได้ผลเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเอามาบอกข่าวให้พวกเราได้ทราบเพิ่มเติม วันนี้เราก็ได้หลายเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องทาน และก็พาพวกเราไปจนถึงการเห็นความไม่เที่ยง ก็จะเห็นว่าเวลาภาวนาก็จึงพยายามให้พวกเราตระหนักถึง การเห็นความไม่เที่ยงของกายของใจของเรา เห็นความไม่เที่ยงของความคิดความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น พยายามเห็นความไม่เที่ยงของมัน เห็นความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่นของมัน เราก็จะได้ผลมาก และคิดดูว่าทำแค่ชั่ว ระยะเวลาลัดนิ้วมือก็ยังได้ผลเยอะ แต่ถ้าเราทำเป็นชั่วโมงทุกๆวันและสั่งสมไปจะได้เยอะขนาด แม้ทั้งชั่วโมงมันไม่เป็นสมาธิตลอดทั้งชั่วโมงไม่เป็นไร อย่างน้อย10นาที15นาทีใน1ชั่วโมงเราทำได้ ก็ถือว่าได้เยอะแล้วถูกต้องไหมแต่คิดดูถ้าเราทำเป็นปีไปเรื่อยๆจะขนาดไหน ก็เลยเอามาให้พวกเราได้ทราบ เราจะได้ขยันภาวนา แล้วก็เริ่มตั้งใจรักษาศีลให้มันดี เพื่อที่เราจะได้รับผล นะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจในที่สุด ธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้